อ้าว คนเดียวครับ มาลุ้นกัน ฝนตกด้วยฝนตกด้วยเขาสวรรค์ <laughs> จะตกไหม ตกไหม ชิดซ้ายไปครับโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องเว้ย พี่กบมี air lock เนี่ยพี่ว่าก็น่าจะขึ้นง่ายตรงนี้นะครับหมายความว่า air lock หลัง air lock หน้านะ ไป ไปไปไปอย่ายกอย่ายกไปเลยเออ โอเค
สั่งเลยพริกทอดล่าแหลกอร่อยจริงต้องลองแดกแล้วคุณจะรู้จักจะรู้จัก เอ ดี เอ็ม ของต้องมีสินค้าดีมีคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ
อ้าวไปเรียบร้อยครับ เจ้าที่บอกข้างบนน่าจะมีที่ว่างนะครับ ก็ไปวัดเนาะ ตกด้วยครับ มีเฮมีเฮ ครับไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวต่ำเท่านั้นครับ โอ้โห พี่กบต้องดูกันครับว่าพี่กบจะไปตรงไหน คล่อมไปเลย ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับผม โอ้คนเดียวด้วยครับ คนเดียวด้วย นี่ครับเนินสวรรค์ จริงครับ เป็นเดียวครับวันนี้ศิลปินเดียว จะโทรมาทำสักกระเบืออะไร อ้าว คนเดียวครับ มาลุ้นกัน ฝนตกด้วยฝนตกด้วยเขาสวรรค์ <laughs> น้ำไหลเป็นทางน้ำไหลเป็นทางครับ อ่าไปไป ได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้น อ่าเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่าข้างบนได้พี่มีที่ว่างนะครับพี่กบก็ โอ้โหเฮ้ยลึกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยลึกเว้ยเฮ้ย โอ้โหไงวะเนี่ย เอาไงวะเนี่ย ไงวะเนี่ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป ดูครับจะตกไหม ตกไหม ชิดซ้ายไปครับโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องเว้ย ชิดไว้ชิดไว้ไอ้หนุ่มชิดไว้ <laughs> เออคนเดียวนี่มันโอเคนะ โอ้โหสีข้างกูไปหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเซแหลมตามมาครับแต่ว่าพี่กบมาก่อน อ่าทางก็ ก็ถือว่าโออยู่นะ ฝนตกนี้ก็ได้ลุ้นอยู่ครับ อ๋อ เฮ้ยจ้ะเฮ้ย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  เฮ้ยได้เว้ย โอ้โหเพื่อนๆนะครับก็มันดีเว้ยนะครับ แต่เราอย่าประมาทนะครับประมาทนี่ขับมือเดียวประมาทไหม ตกหนักด้วยเพื่อนๆ ตกเปียกอะใช้คำเนี้ย อ่า ดูครับดูล้อ เอาโอเคเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆค่อยดูไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆฝนเริ่มซานะครับแต่ก็ยังตกอยู่นะครับตกอยู่ ก็พี่กบ ค่อยๆดูๆไปนะครับอ่า คือถ้าถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ฝนมันตกไงมันน่าจะลื่นนะครับ ก็ค่อยๆคลานขึ้นไปนะครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับอ่า ใส่โลขึ้นไปนะครับเดินไปนะครับ เราอย่าประมาทเราเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับการขับออฟโรด อ่า ใช้สมาธินะครับกับเส้นทางอย่างเงี้ยเราก็ไปเรื่อยๆนะครับอ่าค่อยๆเดินไปนะครับไม่ต้องรีบร้อน ครับตอนนี้ก็ทางก็ชันอยู่นะถือว่าชันอยู่นะครับแต่ตรงที่เมื่อกี้เนี้ย ได้ลุ้นหน่อยเองนะครับมีร่องมีอะไรเงี้ยก็ วัดวัดเอานะครับ เดี๋ยวต้องบอกเสยแหลมว่าให้ชิดซ้ายไว้นะครับ รถอาจจะมีรอยบ้างแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกว่าที่เราไปลงร่อง พอลงร่องมันอาจอาจจะไม่ขึ้นนะครับเรื่องเรื่อง ไปครับตรงนี้น่าจะเป็นเนินเป็นเนินโอ้เนินหักศอกครับ ตรงนี้เป็นหักศอก เดี๋ยวไป เนินชันอยู่ชันอยู่โอ้ชันครับใช้ได้ใช้ได้ ดูลายเอา นะครับชอบตรงไหนไปตรงนั้นนะครับที่ปลอดภัย ที่มันไปง่ายๆอ่ะเราก็ไปตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นร่องนะครับ คล่อมไปเลย คล่อมไปเลย อ่าคล่อมไปแล้วครับแล้วก็เบี่ยงซะ อ่าเบี่ยงมาตรงนี้หน่อยนึงซ้ายเอาแล้วไงโดนร่องแล้วไงเฮ้ยเจอรถออฟโรดแล้วครับ เจอรถออฟโรดแล้วตายแล้วติดไหมติดไหม ขึ้นได้ไหม ได้นะครับ อ้าวน้องเขาหลบให้แล้วครับไป
ครับและพี่กบก็ มาถึงจุดไฮไลท์ของเขาสวรรค์นะครับ ต้องบอกว่าจุดนี้ฝนตกนี่หนังคนละม้วนครับเพื่อนๆลื่นมากๆนะครับก็มีลายให้ขึ้นนะครับสองลายนะครับ ลายบนลายล่างครับซ้ายบนขวาล่างนะครับก็เพื่อนๆก็เลือกเอาครับแต่ต้องบอกว่าลื่นมากๆสำหรับช่วงฝนตก แบบนี้นะครับ
ดูน้องๆกันนี่ครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์แล้วนะ จุดไฮไลท์แล้วครับพอดีอ่ามอไซค์ครับ น้องนี่ก็ออกไปแล้วนะครับสามสี่คันเมื่อกี้นี้ไปเรียบร้อย นะครับเจอกันนะครับ ดูดูน้องๆขึ้นกันดู ไปแล้วครับอ๋อนี่ได้อรรถรสได้ feel ได้ feel นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอออ๋ออ๋อ มันครับ มันครับ นี่ อ๋อสุดยอดนะครับตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยนะอ๋อโหไปแล้วครับรอดไหมรอดไหมอ๋อรอดช่วยกันไปช่วยกันไปอ๋อช่วยกันไป ช่วยกันไป ฮึบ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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วโอ้โหเท่กันน่าดูเดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ดิใช่ไหม ไปแล้วครับมันครับ โอ้โหนี่มาด้วยกันไปด้วยกันต้องช่วยกันครับ ขึ้นไปแล้ว อ่าขึ้นไปแล้ว สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดครับทั้งลากทั้งดึงครับเพื่อนๆนี่อรรถรสในการท่องเที่ยวในแนว adventure นะครับนี่ อ่ะไปคุยกับน้องก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
เออไปทางไหนได้มั้งเนี่ย
นี่จะจริงๆอะร่องเนี้ยขึ้นง่ายนะพี่
อันนี้ขึ้นง่ายใช่ไหม
แต่มันจะยากแค่ตรงนี้เฉยพี่ลงร่องแต่ตรงนี้เลย
โอเค ได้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 
แล้วก็ตามร่องไปเลยพี่พอหลุดตรงเนี้ยไม่มีอะไรแล้ว
เอาไปนี่แล้วใช่ไหม อ่าอ่า
มันแค่มีร่องเนี้ย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่มองก่อน
พี่ดูก่อนหรือว่าพี่จะลงฝั่งขึ้นฝั่งนี้ก็ได้แต่ขึ้นฝั่งเนี้ยมันจะลื่นหน่อยตรงช่วงหักโค้งซ้าย
ลื่นในพวกนี้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวลงนี้ดีกว่า ลงนี้น่าจะง่ายกว่าดูแล้ว
ได้นี่มันจะแค่ตรงนี้
อ่าแค่ตรงนี้
แค่ตรงนี้พี่
อ่า
มันจะเป๋กันตรงนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ลงร่องแต่ตรงเนี้ยพี่ขึ้นมาลงร่องนี่เลยปึ๊บตามร่องเลย
อ่าไม่ได้นอนกันเหรอหรือว่านอนแล้ว
ผมนอนห้วยคอกหมูนี่ขับมาเล่นเฉยๆพี่
อ๋อขับมาเล่นเหรอ
พี่มาจากไหนพี่
มาจากนครปฐมครับ
อ๋อนี่เพิ่งมาที่นี่เลยปะครับ
ครั้งแรกเลย
โอ้นครปฐมมาเยอะนะวันนี้
โอ้
เออ
ก็มีเนินนี้เนินหนึ่งแล้วก็อีกเนินหนึ่งเนินท้ายแค่นั้นแหละพี่
ครั้งแรก อืม
เหลือประมาณนี้
โอเคดูแล้วน่าจะไปได้ง่ายกว่านี้อันนี้น่าจะปัดตุปัดตุเป๋
ตรงนู้นน่ะถ้าพี่ลงร่องไปอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะเอ่อรู้ตอนมันต้องหักเลี้ยวซ้ายพี่
อืม
ตรงนั้นมันจะฟรี
อืมอืมอืม อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เห็นพี่
ลื่นเว้ย
หนึ่งสอง
เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> ศิลปินเดี่ยวด้วย
มามาคนเดียวเลยเหรอพี่
<laughs> ใช่แล้ว
โอ้ มาคนเดียวด้วย
ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนอนเขากระโจมไงเพราะว่านอนนี่คืนหนึ่ง
อ๋อ
เออ
โอ้พี่จะพอไหมเนี่ย
เออข้างบนข้างบนว่างไหม
ร้านไม่ใหญ่เหรอพี่
เริ่มแน่นแล้วนะ
เหรอ เขาบอกว่านอนได้ไงพี่ก็เลยขึ้นมาเขาบอกมีที่
ได้คนไทย
ตามจะแน่นแล้ว
มันมี
อ๋อพี่เต็นท์หลังคาไม่เป็นไรจอดรถได้
อ่า
มีมีที่จอดอยู่พี่
อ๋อลงนี่ง่ายกว่าเนอะ
แล้วแต่พี่แต่ตรงเนี้ยมันจะไปฟรีตรงตรงนู้นน่ะ
ลงนี้เดี๋ยวลงนี้
ตรงปลายปลายอ่ะแต่ถ้าพี่เทคขึ้นเลยไม่มีปัญหาขึ้นได้พี่ลงร่องไปเลย
อ่า เนี่ยนะ
นี่นี่ลายนี้
อ๋อพูดถึงลายเนี้ยเหรอ
ลายนี้ ถ้าลายนี้พี่ลงร่องไปเลยตามร่องไปอย่างเดียวแล้วพี่เทคขึ้นเลยนะ
แล้วมันถ้าลาย ลายลายรถมอเตอร์ไซค์นี่ง่ายไหมหรือว่าไง
ใช่ได้ครับพี่
อ๋อ
แล้วพี่เทคขึ้นเลยนะส่งส่งเอ่อใส่เกียร์ออโต้ธรรมดาพี่
ออโต้
ออโต้ใส่ สอง แอล
อ่าอ่า
สอง แอล ขึ้นไปเลยส่งปื้อส่งส่งส่ง แล้วตรงนั้นน่ะมันต้องมีเลี้ยวซ้าย
อืมอืม
พี่พยายามเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บอ่ะถ้ามันหลุดตรงนั้นไปก็หลุดเลยพี่
หลุดเลยแต่ท่านี้ก็ติดแค่ตรงนี้
ใช่พี่ติดแค่ตรงนี้
อ่ามาดูกันวัดดวงเอาเว้ย เดี๋ยววานน้องช่วยดึงหน่อยนะ
ได้ได้พี่ผมอยู่ก่อนก็ได้
<laughs> อ่าเดี๋ยวพี่จะลองลงร่องนี้ดูดิ ลองดูลองดู ว่าแล้วก็ว่าแล้วก็รบกวนน้องเลยถ่ายพี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอลงร่องนี้หน่อย
ได้พี่
มันมีที่วินไหม
ตรงนี้ไม่มีพี่
หรอ
พี่ขึ้นก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวเผื่อผมยังอยู่
ถ่ายไงพี่ตัวนี้
โอเค มันถ่ายอยู่แล้วถ่ายแล้วถ่ายได้เลย
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
คนเดียว
คนเดียว
เดี๋ยวคุณเดียว อ่ะเดี๋ยวจะลองลองลงตรงนี้ดูนะครับ
ครับผมไป
วานน้องถ่ายวานน้องถ่าย ใส่อาวุธหน่อย เผื่อต้องใช้ ก็ลองนี้ นะครับ
มีแอร์ มีแอร์มีแอร์มีแอร์แล้ว ใช่ ว่าเขากล้าลงเขามีแอร์ หมดลงผิดลายไปหน่อย
ได้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบน ฮะ ตอนแรกมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้แล้วเนี่ย
ขึ้นได้แล้วเขาเปิดหน้าดินให้แล้วนะ
เปิดหน้าดินแล้ว
ร่องนี้ง่ายกว่าไปมาเนี่ยตามร่องนี้เลยครับ
ใช่เออพี่ก็เป็นไงเนี่ย เฮ้ยบอย
เขาเปิดหน้าลายให้แล้วเนี่ย
ครับสำหรับเขาสวรรค์นะครับเนินนี้หน้าฝนต้องบอกว่าลื่นมากๆนะครับเพื่อนๆน้องๆมอเตอร์ไซค์ก็กว่าจะเอาขึ้นกันได้ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะจุดนี้จะลื่นมากนะครับ ส่วนรถยนต์นะครับถ้าขึ้นฝั่งนี้ก็เดินรอบดีๆนะครับส่งเดินรอบดีๆนะครับแต่ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรไม่ต้องไปออกแรงมากเกินไปนะครับมันลื่นนะครับฟรีทิ้งนะครับ ก็ เดินเกียร์นะครับเดินรอบให้ได้ก็ขึ้นได้ง่ายครับตรงนี้มันจะมีปลายหน่อยที่ อาจจะอาจจะหมดนะครับแรงหมดนะครับต้องส่งนิดนึงอาจจะเป๋บ้างครับแต่ก็ขึ้นได้ครับ ก็ขอบคุณน้องมากนะครับที่อุตส่าห์ถ่ายคลิปให้พี่นะครับแล้วก็ช่วยบอกลายให้พี่นะครับ มิตรภาพออฟโรดนะครับมีแต่สิ่งดีๆนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับสำหรับ เขาสวรรค์นะครับก็หน้าฝนก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม อ๋อมีแอร์นี่เอง
เออมีแอร์มี
แอร์หน้าหลังป่ะครับ
มีแอร์หลังอย่างเดียวแอร์หน้าไม่มี
ถึงว่าหน้าไม่ค่อยปั่นเท่าไหร่
เออแอร์หน้าไม่ขอบคุณมาก
หน้าปั่นขึ้นง่ายตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ต้องต้องกระแทกขึ้นเลยเมื่อกี้
อ่าขอบคุณมากขอบคุณน้องน้องให้น้องวายน้องถ่ายให้ขอบคุณมากครับอ่าไปไปลุ้นต่อ <laughs> ศิลปินเดียว <laughs> อ่าได้เรื่องไว้เพื่อนๆโอเคนะ อ่าได้ลองได้ลองนะครับ เอาเรื่องอยู่ฝนตกแล้วด้วย <laughs> อ่า ร่องนี้นี่พูดถึงร่องนี้น้องๆเขามอไซค์เขาจะขึ้นมาร่องนี้กันนะครับเมื่อกี้เนี่ยลากพอจะขึ้น เดี๋ยวพี่อาจจะต้องบอกเสียแหลมแล้วว่า เผื่อจะต้องรอเสียแหลมด้วยครับดูแล้วนะ ลื่นเว้ย อ่ะเดี๋ยวดูน้องๆดีกว่าดูน้องๆดีกว่า เดี๋ยวเอาร่มก่อน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายเลยนะเจ้าระวังระวัง โอ้โห ไอ้กบดำพอลูก พ่อเนี่ยมันไม่ยอมจริงๆเว้ยมันใช้ได้ว่ะ นี่ นะครับล่องนี้เมื่อกี้ เดี๋ยวพี่กบขอเอาร่มก่อนไม่ไหวเดี๋ยวไม่จะบาย วายตกหนักแล้ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน น้องๆขึ้นมาหมดแล้วครับอ่ากำลังจะเดินทางต่อ นะครับตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์นะเพื่อนๆไฮไลท์ของที่นี่เลยแหละนะครับ เขาสวรรค์เดี๋ยวรอรถเสียแหลมก่อนนะครับเพราะว่าพี่เป็นห่วงเพราะมันไม่มีคนดูไลน์ให้มันมันมีแต่ผู้หญิงไงเด็กผู้หญิง ครับเดี๋ยวมันจะลื่นอ่ะ เมื่อกี้พี่มาล่องนี้ก็ โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับ <laughs> ดีนะแล้วน้องเขาดูให้นะครับ แล้วน้องเขาถ่ายวิดีโอให้พี่ก็ไม่ได้ถ่ายคนเดียวไม่รู้จะถ่ายยังไง เดี๋ยวรอเสียแหลมก่อนนะครับเพราะว่า กลัว ลื่นลื่นเพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะพาลงไปดูร่องเมื่อกี้นี้ครับน้องก็ไปกันแล้ว ปึ๊บ แหมเมื่อกี้ถ้ามี air lock นะ อาจจะไม่ต้องยัดแรงมากนะครับ air lock หลัง air lock หน้านะ พอมี air lock หลังมัน ไม่มีหน้ามันก็ไม่ช่วยตะกุยไง แต่เมื่อกี้ถ้ามีแบบ air lock หน้าด้วยนะพี่ว่าน่าจะขึ้นง่ายแบบไม่ต้องยัดมาก ร่องนี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้พี่กบลงร่องนี้เห็นไหม อ่า นะครับเดี๋ยวรอเสียแหลมก่อน นะครับเมื่อกี้ถ้ามี พี่กบมี air lock เนี่ยพี่ว่าน่าจะขึ้นง่ายตรงนี้นะครับหมายความว่า air lock หลัง air lock หน้านะ อ่า พอดีเราเดินมาตามร่องไงมันก็เลย จะมองเงี้ยเหมือนไม่มีอะไรนะเว้ยเพื่อนๆมองเหมือนไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> แต่จริงๆมันลึกอยู่นะ ลึกอยู่ครับอ่าเดี๋ยวผมพี่จะให้พี่กบเอ้ยพี่จะให้พี่แหลมเสียแหลมเข้าช่องนี้ เพราะว่า ช่องนี้เดี๋ยว รถเสียแหลมไม่มีแอร์ด้วยนะครับได้จะสูงอย่างเดียวไม่มีแอร์ไม่มีอาวุธ เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไร จะ พี่อาจจะต้องได้ลงไปช่วยมัน อืม เมื่อกี้วานกลุ่มน้องน้องๆเมื่อกี้ถ่ายให้นะครับโอ้ฝนตกตลอดเพื่อนๆนะครับ นี่มาด้วยกันไปด้วยกันแล้วช่วยกันครับนี่มอไซค์กลุ่มน้องๆ ชุ่มฉ่ำกันทุกคน <laughs> โอ้นี่รถเดิมๆเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอด เออยางยางเดิมๆด้วย แหมมาแจ็คพอตพอดีเลยนะ <laughs> อ่ามาแล้วเสร็จแล้วมาแล้วไปดูกัน ลื่นครับได้ยินเสียงรถ มาแล้วครับเพื่อนๆได้ยินเสียงรถ นู่นดิบๆนู่นมาแล้ว ให้ขึ้นตรงนี้ดีกว่านะครับพี่ดูแล้วมันจะปลอดภัยกว่า พอรถล้อมันใหญ่นะครับถ้าตรงนี้เดี๋ยวมันจะติด ค่อยๆเดินขึ้นมานะครับ โลสองเดินขึ้นมา อ่า ไม่ต้องยัดไม่ต้องยัดค่อยๆเดิน ค่อยๆ นั่นแหละถูกต้องมามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่มีวอนะพี่ตะโกนบอกไม่ได้ยินหรอก มา เฮ้มาตามร่องตามร่อง เออ โอ้ง่ายครับทางนี้ง่ายกว่าทางพี่เว้ย อ่า มา ไป ไปไปไปอย่ายกอย่ายกไปเลยเออ โอเค ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋หน่อยตุ๊บปัดตุ๊บเป๋หน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ไปได้สบาย ไม่มีไม่มีตากล้องถ่ายรูปให้เลยอะ <laughs> ทางนี้ขึ้นง่ายว่ะ <laughs> กูจะลงล็อกนู้นไงแต่ก็มันดิให้น้องมันถ่ายให้ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ตุ๊บปัด
เฮ้ยแต่มันมีหินช่วงนี้หน่อยเดียวเอง
เออให้น้องมันถ่ายคลิปให้ไปเดี๋ยวขึ้นไป เออ ไปเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ มีอะไรไหมมีอะไรช่วยไหม อ่าไม่มีนะโอเคไปพี่ไปก่อนไปเจอข้างบน <laughs> ไปครับเดินทางต่อ